สวัสดีครับ รูปรถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับส่งน้ำมัน แล้วก็กับข้าว จานชูเหล่าน้อยโอ้ นี่เอาเทรลเลอร์มาจอดข้างในโอ้ได้ที่จอดดีแท้ แจ๋วเลยอ่ะ โอ้ โห ได้ที่อยู่สบายเลยดีดี เรา โอ้เรามา กินข้าวก่อนไหม ฮะ กินข้าวก่อนหรือยังไงนี่ มาแล้วมา กินข้าวก่อนไหมเติมน้ำมันก่อนไหม ไปเริ่มไหม โอ้ เรา เราขึ้นรถลื่นรองเท้าหลุดไม่ยอมลงไปเก็บเลย ไป จานชูรออยู่ที่นู่นครับไปดูกันหน่อยดิ เดี๋ยวเราจะเช็ครถก่อน โอ้นี่เขาได้ที่ที่อยู่สบายมากเลย ว้า เนตรนภาดัมซิ่ง อ่านี่ นี่เป็นเพื่อน จานชูเราน้อยเลยครับ ตกไหมนี่ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เชียบ โอ้มานั่งทำอะไรอยู่นี่นี่ นี่นี่ ฮึบ ฮึบ นั่นแหละสี่แกลลอน หนาวไหม อ๋อ จานชูทำอะไร หลุดมาเลยป่ะ ดี ฮะ มันมีข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งเนาะ น็อตดำไม่มีอ่ะร้านประเสริฐไม่เปิด เบอร์สิบเจ็ด เจ๊เบอร์สิบเจ็ดเหรอ มีแต่น็อตกิโล รู้สึกเปลี่ยนให้ เอาใครโทรมา หนาวไหม เนตรภา หนาวไหมฮะ
นอนท้ารถ
หนาวเลยวะ
น้าอะไร
นอนตรงไหนตรงนั้นนะ อ๋อไปนอนอยู่นู่น อะไรเมียโทรมาปะ
มาเช้า ไม่ต้องกลับเลยยังไม่ต้องกลับเราโน้นเราใกล้ๆปีใหม่นู้นนะ
โอ้ โอ้ ดีเลยหาเมียใหม่อยู่นี่เลย
บอกว่า ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเลย
หาเมียใหม่เลยเนาะ เออเขาปล่อยมาแล้วเนาะ อายุนี่สักคนหนึ่งตัว รวมไหมดู น็อตมันเล็กไปไหม จะอยู่ได้กี่วัตต์น็อตกิโลด้วย ถ้าได้น็อตดำเกลียวละเอียดทนอยู่ เดี๋ยวพาไปดูร่องหน่อย เจอไหม กุญแจ เบอร์สิบเจ็ด ได้ยัง
เอาไปให้ครับ
บอกเติมน้ำมันไหม เดี๋ยวพาไปดูร่องหน่อย พังหรือไม่พังครับ น้ำใสหรือไม่ใส อู้ สวยงามเลย ไม่พังไม่พัง สวยมากครับดูครับ โอ้โห แต่ว่าทำไมทางนี้น้ำขุ่นนะเนี่ย ฝั่งนี้น้ำขุ่นเฉยเลย ยะ อยู่ใกล้กันแท้ๆ เออโอ้ย ขานี่ ตอนไหนจะหายเจ็บ เหลืออีกสองร่องครับตรงนี้ ตรงนี้ขุดนี่ปั้นฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็อีกร่องนั้นไปปั้นฝั่งโน้น สอง สองหรือสาม หนึ่งร่อง ปั้นนี้ สองร่องปั้นนี้ น่าจะได้สามร่องนะ ตรงนี้น่าจะเป็นร่องใหญ่นิดหน่อย เพราะต้องเอาดินมาโปะฝั่งนี้ โอ้ ลมแรงมากเลย เราเมื่อคืนนอนตรงไหน นอนในรถเทรลเลอร์บ่ หนาวบ่ ยะไม่หนาว แน่นอนแท้ แล้ว เอาให้หมดนั่นเลยบ่ ถึงครึ่งถังไหมน้ำมัน เอาหนาวแบบนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับ สบาย โอ้ไฟทำไมมันหงายกันนะ ไฟพี่เก่งต่อให้ โอ้เสียงนกเสียงกาเสียงลม ธรรมชาติดีมากเลย นี่มาดูฝีมือเติมน้ำมันของเราน้อยครับ ผมไม่ได้กรอกถังใหญ่มา เพราะว่า กลัวรถกระบะมันเข้าไม่ถึงครับเลยใส่แกลลอนมาเติมเลย ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะเติมง่ายหน่อยเพราะว่าคอคอถังน้ำมันมันจะสูงเห็นไหม ถ้าเป็นมาร์คทีจะเติมยาก มาร์คทีคอต่ำมาก เอาจิ้มดูอะไร จิ้มดูน้ำมันดิ ฮะ สวัสดีครับ ครับผม ได้ไหม ข้างบนรัดระบอชู ใส่ข้างล่างอยู่บ่ พี่ว่าน็อตมันจับไม่อยู่ว่ะ น็อตเนี่ย แหวน เหมือนมันจะเคลื่อนไปคืน นิดนึง พอแล้วเดี๋ยวน็อตขาดอีก งานเข้า เลือดเลือดเลยเหรอบ้านนะเลือดบ้าน เบอร์สิบเจ็ด ชูดักรอมาให้ ดักรอมาให้ เลือดเรือ แคบว่ะ แคบเลย
ปิดธรรมะก็นอนหลับต่อ
พระ เปิดตั้งตีตีสามเลยป่ะ โอ้
ตีห้าครึ่งก็ปลุกอาจารย์ชูว่ากินอะไรมาจะออกไปราคาแล้วลืมซื้อกาแฟเมื่อวาน
พระเปิดธรรมะตั้งแต่ตีสามมันวะ โอ้ยหมวกมาใส่ก่อน ร้อน นี่ครับรถรถเก่ามันก็ต้องเช็คแบบนี้เลยครับ ถ้ารถใหม่ไม่ต้องเช็คอะไรมากมาย เช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำ แค่นั้นแหละลุยงานได้เลย แต่รถเก่าเราก็ต้องดูว่าน็อตตัวไหนหลวม สายพานหย่อนไหม ก็ต้อง ตาไวหน่อยครับ เจ้าของรถก็ต้องช่วยดูหน่อย ยังไม่กินข้าวครับเช็ครถเสร็จเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ลุยงานเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ